สคริปต์รีวิว YouTube HF24 มารุตภาษาไทยเครื่องหมายตัวหนอน 1,500 คำ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกประวัติศาสตร์การบินที่สำคัญยิ่งของเอเชียใต้ กับ HF24 มารุตเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบแรกที่ออกแบบและสร้างโดยประเทศอินเดียเอง ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมการบินอินเดีย และเป็นเครื่องบินที่ยังคงถูกจดจำในฐานะตำนาน แม้จะปลดประจำการไปแล้วหลายสิบปีก็ตาม วิดีโอนี้เราจะพาไปดูกันตั้งแต่เรื่องราวการกำเนิด การออกแบบสมรรถนะข้อมูลจำเพาะทางเทคนิคราคาประเมินไปจนถึงบทบาทในสนามรบและมรดกที่ฝากไว้ในวงการการบิน ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ ขีดขีดขีด จุดกำเนิดของ HF24 มารุตช่วงปลายทศวรรษ 1950 อินเดียมีความฝันยิ่งใหญ่ในการสร้าง เครื่องบินขับไล่เหนือเสียงด้วยตนเอง เพื่อแสดงศักยภาพด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมการบิน รัฐบาลอินเดียจึงเชิญดร.เคิร์ตแทง Dr. เคิร์ตแทง วิศวกรการบินชื่อดังชาวเยอรมัน ผู้เคยออกแบบเครื่องบินรบตำนานฟอกเกวอล FW 190 ในสงครามโลกครั้งที่ 2 มาร่วมพัฒนา ผลลัพธ์คือการกำเนิดของ HF24 มารุตหรือที่รู้จักกันว่า Spirit of the Tempest ทำการบินครั้งแรกเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 1961 และเข้าประจำการกับกองทัพอากาศอินเดียในปี 1967 ขีดขีดขีด การออกแบบและรูปลักษณ์ HF-24 มารุตมีรูปลักษณ์เพรียวบางสวยงามตามสมัยนิยมของเครื่องบินยุค 60S ปีกกวาดไปด้านหลังตัวถังออกแบบให้ลู่ลมอย่างดีและใช้ห้องนักบินทรงฟองสบู่ Bubble Canopy เพื่อให้ทัศนวิสัยรอบด้านที่ยอดเยี่ยม ขนาดของตัวเครื่อง ความยาวประมาณ 16.9 เมตร ช่วงปีก 9 เมตร ความสูง 4.5 เมตร ด้วยรูปลักษณ์ที่กระทัดรัดและสมดุล ทำให้มารุตดูใกล้เคียงเครื่องบินตะวันตกเช่นดัสซอลมิราจรุ่นแรกๆหรือ MiG 21 ขีดขีดขีด จุดอ่อนสำคัญเครื่องยนต์ แม้จะถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินเหนือเสียงแมท 2 แต่มารุตกลับเจอปัญหาใหญ่เรื่องเครื่องยนต์ เดิมทีอินเดียวางแผนจะใช้ Orpheus 12 R Turbojet ที่มีกำลังสูงมากแต่เพราะข้อจำกัดทางการเมืองและการส่งออก อินเดียไม่สามารถจัดหาได้ สุดท้ายต้องใช้ Orpheus 703 Turbojet ที่มีกำลังน้อยกว่าทำให้ HF-24 ไม่สามารถทำความเร็วเหนือแมท 1 ได้จริงความเร็วสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ประมาณแมท 0.93 หรือราว 1,100 กิโลเมตร ชั่วโมง เท่านั้น ถึงอย่างนั้นบรรดานักบินกลับยกย่องมารุตว่าเป็นเครื่องที่บินนิ่งควบคุมง่ายและทนทานมาก ขีดขีดขีด ข้อมูลจำเพาะ Specification ผู้ผลิต Hindustan Aeronautics Limited HAL นักบิน 1 นาย รุ่นรบ 2 นาย รุ่นฝึก น้ำหนักเปล่า 6,200 กิโลกรัม น้ำหนักขึ้นสูงสุด 1,900 กิโลกรัม เพดานบินสูงสุด 36,000 ฟุต รัศมีทำการรบ 1,000 กิโลเมตร อัตราไต่ 65 เมตรต่อวินาที อาวุธ ปืนใหญ่อาร์เดินขนาด 30 มิลลิเมตร จำนวน 4 กระบอก ติดตั้งระเบิดร็อกเก็ตและจรวดอากาศสู่อากาศ บางรุ่น จุดติดตั้งอาวุธ 4 ตำแหน่งใต้ปีก ขีดขีดขีด บทบาทในสนามรบ HF-24 มารุตได้เข้าร่วมรบจริงครั้งใหญ่ในสงครามอินเดียปากีสถานปี 1971 โดยถูกใช้ในภารกิจโจมตีภาคพื้นดินระดับต่ำเช่นสนามบินเส้นทางลำเลียงและกองกำลังยานเกราะของปากีสถาน แม้จะไม่เร็วแต่มารุตแสดงให้เห็นถึงความอึดถึกและทนทานมีหลายครั้งที่เครื่องบินได้รับความเสียหายรุนแรงจากการยิงต่อต้านอากาศยาน แต่ยังสามารถพานักบินกลับถึงฐานได้อย่างปลอดภัย ทำให้ได้ชื่อว่าเป็นเครื่องบินที่ไม่ยอมตายง่ายๆ ขีดขีดขีด ประสบการณ์นักบิน นักบินที่เคยขับต่างยืนยันตรงกันว่า HF-24 เป็นเครื่องที่บังคับง่ายเสถียรและตอบสนองดีในบทบาทโจมตีภาคพื้นดินถือว่ายอดเยี่ยม ปืนใหญ่ 30 มิลลิเมตร สี่กระบอกสร้างพลังทำลายล้างมหาศาลขณะที่การบรรทุกระเบิดก็ทำได้มากพอสมควร จุดอ่อนเพียงอย่างเดียวคือขาดความเร็วในการสู้รบกลางอากาศ ขีดขีดขีด จำนวนการผลิตและรุ่นย่อย ผลิตทั้งหมด 147 ลำรวมถึงรุ่นต้นแบบรุ่นรบและรุ่นฝึก 2 ที่นั่ง มีการทดลองทำรุ่นติด Afterburner และรุ่นลาดตระเวนแต่ไม่เข้าสู่สายการผลิตจริงเพราะข้อจำกัดงบประมาณและเครื่องยนต์ ขีดขีดขีด การปลดประจำการ หลังจากประจำการกว่า 20 ปี HF-24 มารุตก็ถูกปลดออกจากกองทัพอากาศอินเดียในปี 1990 เนื่องจากล้าสมัยและถูกแทนที่ด้วย